สวัสดีค่ะ Ohayo คลิปนี้นะคะ เรียนญี่ปุ่นจากการ์ตูนค่ะ EP นี้ก็เป็น EP 3 แล้วนะคะ ยังไงก็ไปติดตาม EP 1 และ 2 กันได้ค่ะ เล่มแรกของวันนี้นะคะก็คือคันจิจำนวน 1,026 คำค่ะ หนังสือเล่มนี้อย่างที่บอกนะคะ เขาเป็นหนังสือจากญี่ปุ่น ก็เลยเป็นหนังสือสำหรับเด็กอายุ 10 ปีค่ะ ความหนาก็จะประมาณที่เราเห็นนี้เลยนะคะ แต่ว่าหนาขนาดเนี้ยเขาไม่หนักค่ะ เบาๆ พกพาสะดวกค่ะ เล่มจะอยู่ที่ 597 บาทนะคะ เนื้อหาด้านในนะคะก็จะมีคำศัพท์คันจิค่ะ การเขียนความหมายการอ่าน แล้วก็นำคำเหล่านั้นค่ะ มาเป็นบทสนทนาในการ์ตูนนะคะ เป็นการ์ตูนแบบนี้ก็ทำให้เราเพลิดเพลินในการอ่านนะคะ และเขาก็จะแถมแผ่นคำศัพท์คันจิมาให้ด้วยค่ะ เล่มที่2นะคะ จะเป็นคำศัพท์จำนวน 1,200 คำค่ะ สำหรับเด็กอายุ 10 ปีนะคะ เล่มนี้จะอยู่ที่ราคา 535 บาทค่ะ ความหนาก็พอๆกับเล่มที่แล้วเลยนะคะ แต่หนาขนาดนี้หนาแบบนี้ก็ไม่หนักค่ะ แล้วเอกลักษณ์ของหนังสือญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะชอบทำเป็นปก2ชั้นนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่โดยส่วนตัวนะคะ ก็จะเอาปก2ชั้นเนี่ยค่ะ เอาชั้นที่กางออกได้เนี่ย มาทำเป็นที่คั่นหนังสือเลยค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือเหตุผลที่แท้จริงของการที่เขาทำปก2ชั้นแบบนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะลองไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมค่ะ เอามาทำเป็นที่คั่นหนังสือแบบนี้ก็ง่ายแล้วก็สะดวกดีนะคะ ด้านในจะเป็นแบบหมึกขาวดำนะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์ความหมายค่ะ แล้วก็นำคำศัพท์นั้นค่ะ มาเป็นบทสนทนาหรือเป็นเรื่องราวในการ์ตูนสั้นๆค่ะ คลิปนี้ก็เอามาฝากไว้ให้ชมกัน2เล่มก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย